สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัส ที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี หกสาม ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว โปรชุดดักนกกวักด้วยคลื่นผีเสื้อครับผม นี่ครับ รายละเอียดสินค้าที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้เป็น รายละเอียดชุดดักนกกวักด้วยคลื่นผีเสื้อครับผมที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมา จัดโปรต้อนรับปีใหม่ให้ครับผม นี่ฮะ สำหรับท่านที่ ยังบ่มีเวลาสั่งซื้อก็สั่งจองได้ครับผมนะฮะเป็น โปรชุดดักนกกวักต้อนรับปีใหม่ครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้าราคากันเลยครับผมนี่ครับ นี่ฮะชิ้นแรกก็เป็นคลื่นผีเสื้อสิบห้าลักสามสิบบ่วง พร้อมด้วยลังเก็บ ลำโพง memory นกกวักย่างครับผม นี่คือสินค้าเป็นชุดพร้อมใส่งานเลยครับผมนี่ฮะสั่งซื้อไปก็ เปิดใส่ได้เลยครับผม นี่ฮะ เป็นชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผมนี่ฮะชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนรายละเอียดคลื่นผีเสื้อก็เป็นนี่ฮะ สายหนา พี อี ต่อแบบล็อกครับผม สายหนา พี อี ต่อแบบล็อก นี่ฮะ ส่วนคลื่นผีเสื้อชุดนี้ก็ดักได้ถึงนกกวักอีลุ่มไก่ป่าครับผม ความแตกต่างกันอยู่กันที่ ห่วงและก็เบอร์เอ็นครับผมอยู่ที่ ความชอบของลูกค้า นี่ฮะแต่ทางค่ายเซียนคลื่น เหตุออกมานี่คือ ดักได้ทั้งสามอย่างครับผมนกกวักอีลุ่มไก่ป่าครับผม หรือท่านที่ชอบ เฉพาะดักได้แต่นกกวักก็มีครับผมมีทุกอย่างครับ นี่ฮะ หรืออยากได้ดักควบคุมทั้งสามอย่างก็ใส่ได้ครับผม ความแตกต่างกันอยู่ที่เบอร์เอ็นกับห่วงทองเหลืองครับผมนะฮะ เบอร์เอ็นห่วงทองเหลืองขนาดบ่วงห้านิ้ว สี่จุดห้า สี่นิ้ว นี่ฮะ ตอนนี้ก็เป็นชุด ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิด ต้อนรับปีใหม่ให้ครับผมจัดโปรต้อนรับปีใหม่ให้ลูกค้ากันครับผม นี่ฮะเป็นชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม บ่ว่าสิเป็นคลื่นแขวนหรือคลื่นผีเสื้อก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าครับผม รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนต้องการแบบใดก็ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ฮะ สำหรับท่านที่สิติดต่อกะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดเลยครับผมนี่ฮะเบอร์โทรขายเซียนคืนครับผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์นี่ครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับผมหรือว่าถ้าโทรสายบ่ว่างหรือบ่มีคนรับ นี่ฮะโทรมาอีกเบอร์ครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เก้า สาม หกครับผม ตัวนี้ก็โทรเข้ามาคุยรายละเอียดเนื้องาน กันได้ตลอดครับผมหรือว่าสิเข้าเฟซเข้าไลน์ เพื่อมาเบิ่งรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งครับผม ก็เข้าเฟซมาที่พิมพ์อรรถพล ช่อทองครับผม ก็สิเห็น เฟซก็สิเด้งขึ้นแล้วครับผมอรรถพล ช่อทองนะครับพิมพ์เข้ามาเลยครับผม นี่ฮะ ท่านก็สิเห็นรายละเอียด หน้าเฟซก็ที่เด้งขึ้นได้คุยได้เบิ่งรายละเอียดสินค้าเนื้องานครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียด หุ่นยางนกกวักกันเต็มๆครับผม นี่ครับ นี่เป็น นกกวักทรงยื่นห้องครับผมเป็น งานของขายเซียนคืนครับผม มีติดปีกมีหางออกมายาวพอสมควรครับผมนี่ฮะ รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนกับตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับผมนี่ฮะ เป็น รายละเอียดของ ขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ครับผมรายละเอียดหุ่นยางนกกวักนี่ครับ ความละเอียดก็ใส่สายตาท่านตัดสินกับผมตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็นเลยครับนี่ฮะนี่คือเนื้องาน ของขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ครับผม หรืออยากสั่งซื้อแยกชิ้นนี่ฮะทางขายเซียนขืนมี เปิดขายทุกอย่างครับผมต้องการแบบใดก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเป็นราคากันเอง นี่ฮะในช่วง ยุคโควิดกำลังระบาดอีกรอบสองครับผมตอนนี้ก็ เขาป่าเขาดงครับผมหาดักนก ตกป่า หรือสนใจแบบใดก็ ทักเข้ามาครับผมนี่ฮะรายละเอียด หน้าร้านขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ครับผม หรือท่านที่สนใจชุดดักนกอีลุ่มก็ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับผมชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ มีรายละเอียดใหม่ๆก็สิแจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆครับผมเนี่ยเป็นห่วงไก่ครับตัวนี้ ห่วงไก่ธรรมดา ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็เปิดขายอยู่ตัวละหนึ่งบาทครับผมเป็นห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาส่งครับผม นี่ฮะตัวละหนึ่งบาทสนใจอยากได้จักตัวก็ทักเข้ามาได้ครับผมเป็นราคากันเอง ส่วนห่วงนกหนึ่งร้อยตัวกับแปดสิบบาทครับผมหนึ่งร้อยตัวแปดสิบบาท สินค้าก็มีพร้อมจัดส่งครับผมเนี่ยเป็นห่วงเหล็กแปด ขนาดสาม ตะปูสามอ้วนครับผมตัวนี้ก็วิ่งไวบ่มีสะดุดครับผม สำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับผม หรือว่าจะเป็น นะฮะกระเป๋าไก่ครับผมกระเป๋าไก่ต่อหรือว่ากระเป๋าเฉลย นี่ฮะเดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียด นะครับผมเนื้องาน ความชัดเจนกันตามภาพข้างหน้าเลยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันหลายๆใบครับผมเบิ่งกัน เป็นกระเป๋าลายพรางครับผมกระเป๋าลายพราง หรือว่าจะเป็นนี่ฮะชุดลายพรางครับผมตัวนี้ก็กางเกง นี่ฮะ นี่ฮะตัวนี้เป็นเสือลายพรางครับผมมีผ้าบับมีหมวก สำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาติดต่อได้ครับผมนี่ฮะเนี่ยไก่ปีใหม่ สิไก่วันหยุดแล้วครับผมหรือว่าบางท่าน สั่งบ่ทันหรือบ่มีเวลาก็สั่งจองได้ครับผม นี่ครับ ขืนผีเสื้อนี่ฮะขืนดักไก่ปลากะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม อ่ะก็ชมกัน รายละเอียดก็ฝากบอกต่อๆเนาะครับผมชุดโป้ชุดดักนกกวักต้อนรับปีใหม่ก็เป็นชุด ดักนกกวักด้วยคลื่นผีเสื้อครับผมชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หรือท่านอยากได้คืนแขวนก็ ทักเข้ามาติดต่อได้ครับผมนี่ฮะก็เป็น รายละเอียดสั้นๆสำหรับ วันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองปีหกสามทางค่ายเซียนคืนได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันกะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ